มาถึงปะมาถึงปะ
โอ้โหน่าสะบัดเหลือเชื่อ
บล็อกทางให้บล็อกทางให้เอาไปเลยบล็อกอยู่บล็อกอยู่
กดยาได้
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
บล็อกแล้วนะ
I'm on this earth with my words, and I put them all together
ไล่ต่อไล่ต่อเล่นอยู่สองประตูเล่นสองประตู
Working hella hard till they
เล่นอยู่เล่นอยู่
ไปตามพี่มอสเลยพี่
Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve.
ซอยกล่อง หนึ่งอยู่ข้างๆโบสถ์อะ
Yeah,
ไล่ต่อไล่สุดไล่สุด
I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping.
แล้วโบสถ์ในโบสถ์มีตะปูแล้ว
I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing,
เฟดนะ เฟดทิ้งเฟดทิ้ง
she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that
มันไม่มี อ่ะไม่กด อุ้ย
แล้ว double kill ด้วยนะ
เออ
wanna live,
ตี ตีสองฮิตเดี๋ยวมันฮิต
แต่เป็นพิษ
Give all
มันเป็น
ไอฉีดยาใช่ไหม
ไม่มันแปะพยัน ไปแล้ว
ไม่ขอยาหน่อย
โอ้โหทีมสมัยอย่างโยนเลย
I want the whole world
ลืมฟังเสียงเต้นทำไมพาเพื่อนมาหานั่นแหละพยันนั้นน่ะเอาไป
พี่ดูถูกผมเหรอ พี่ดูถูกผมเหรอ
เพจขึ้นมาเลย
พี่ไม่เคยเห็นโตหนึ่งด้าน
ตัวอะไรอะ
skill check เหรอ
ก็คือแบบนายามสวด
น้ำ ยา
พี่ไม่รู้ซะแล้วว่านายามเนี่ย skill check มันมารัวๆมันไวพี่รู้ไหม
เอ้ยเขาหมดยุคนั้นแล้วฮัลโหลไล่อยู่นะอยู่บ้านไซ
ใครก็แล้วแต่ที่เล่นสวดอะไม่ได้เอาหรอกตาสัญลักษณ์ skill check อะผมคนเดียวทั้งนั้น
เอ้าไปประตูทำไมไอ้ไม้
แม่งเลย
อะไรอ่ะอะไร ผีเบลเหรอ
รักหมดทางนั้นแหละ
ฮาร์ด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  โดนไล่อยู่นะอยู่จุดเด็ก ไม่ขอ item ตะกี้ดิ
ไม่บอกด้วยว่าผีอยู่ไหน
ไม่รู้
เตะปะ เตะปะ
ไม่รู้ว่าอยู่ไหน เนี่ยอยู่บ้านใหญ่เนี่ยตอนเนี้ย โดดแล้วเนี่ย
เตะเปล่าเตะเปล่า
ไปแล้วนะไม่รู้ไปบ้านไซไปบ้านไซ
ตาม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  ตาม
ไปบ้านไซอยู่บ้านไซอยู่บ้านไซ
วนวนมาได้ไหมน้องโยนน้ำให้
ตามจริงตามจริง ตามจริงนะมันตามจริงมันตามจริงแล้วไม่จะเปประตูทำไม
โยนน้ำให้แล้ว
กลัวตาย ยาอยู่ไหนนี่ฮิวลิงฮิวลิง
ก็แย่แล้ว
ยาอยู่เอ้ยไม่เอาไม้หน้าขาว
ไม่โดดทีก็แดงแล้ว
ไปไอ
ไม่ช่วยด้วย
สะพานสะพานสะพาน
ไม่ขัดให้หน่อย
ยาสะพาน
ไม่ครับ กดยาขอบครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเอ้า เมาส์สะบัด
ทำมาโอ่งน้อง
นี่แรงไวไปว่ะคนเนี้ย
แรงไวก็แย่ละ2
กดยาซับด้วย
นาที
บอกแล้วว่าห้ามอ่านหนังสือเยอะไม่ฟังเนี่ยเห็นไหม
เกี่ยวอะไรกับอ่านหนังสือเยอะถามจริง อ๋อทำไมมันเมาส์มันสะบัดจังอะ ไปโดดดีกว่าไปโดดนะไปโดดนะ
น้ำขวดหนึ่งอะที่โดด
Yeah.
อ่าสดชื่น
โอ้โหไม่เหลือจะเชื่อ
อุ้ย เลือดเต็มหลอดได้ไงวะ นี่เติมของของให้อยู่พี่กะ
เติมจริงหรือเติมหลอกวะเนี่ย
เติมจริง มันมีสวายอยู่เนี่ย
เฟดแล้วกัน เฟดตัวบ้านเชื่อมนะสองบานเลย ไปโดดบ้านใหญ่นะ
อือฮึ มาบ้านใหญ่ใช่ปะ
ใช่ใช่โดดแล้ว
เออพี่วิ่งมานี่พี่ยัน น้องเอาไปให้ดีกว่าน้องเอาไปให้
เฟด เฟด เฮ้ยเฟดทิ้งเฟดทิ้งเฟดทิ้งละเฮ้ยเฟดตามเฟดตามพิกามานะ พิกาฮัลโหล
<laughs> น้องเห็นแล้ววิ่งผ่านไป
ไก่มีเครื่องประมาณไปเช็คทีดิ
อะไรนะ
เอ้าแล้วทำไมเมาส์มันสะบัดจังอะ
อ๋อไม่ไปเช็คเลยผม ออกเกม
เอ้ยยืนนิ่งยืนนิ่งทำอะไร
เกม ออกเกม
ไล่อยู่ไล่อยู่
โอ้
ไล่ต่อไล่ต่อเอ้ยเมาส์สะบัดอีกแล้ว ทำไมผีออกเฟดเมาส์มันถึงสะบัดวะ
พี่ปิด VSync ก่อนป่ะว่ามันอาจมีส่วนนะพี่ได้เปิดด้วยว่า VSync
Make it happen with
ไม่รู้ ไม่น่าได้เปิด
Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
น้องอยู่ไหนอะ
ไม่รอแปะพยันหน่อยกำลังไปสะพาน
ไม่แปะแล้ววะแบบปล่อยผีผ่านไปเลยอะไรเงี้ย
ไม่แปะก็ตายดิ
ตับอะไรแล้ว มาไล่ผมแทนแล้ว
ไม้ตันหน่อยไม้ตันเร็วไม้
หูบอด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 
หนึ่ง สอง
พี่ไก่อย่าบังน้ำมนต์
สาม
ได้แรงกินอยู่
ชิบหายแล้ววันฮีทวันฮีททุกคนทุกคนวันฮีท
ตาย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 ไม่ต้องช่วยนะหายาหายาเชื่อผม
อย่าเนี่ย โอ้โหเสียงเรือแต่ไกลโอ้โหแตกตายจริงตายจริง
เจอแล้วเจอแล้ว
ยาพี่ไปโดดตายพี่ไปโดดตาย
เอ้ยวันฮีทช่วยก่อนเอา
ไปโดดตายพี่ พี่อย่าทำตัวเป็นภาระของทีมด้วยการที่ไปแจกเลือดมันนะ
ไม่เอา ไม่ตายไม่เอาเกมนี้จะไม่ตาย
นี่ไงลอยกระทงตัวเองอ่ะโดดลงน้ำดิโดดลงน้ำโดดลงน้ำ
เออโดดลงน้ำโดดลงน้ำลอยกระทงดิ
ลอยกระทงตัวเองแล้ว
ไม่ลอยใครเขาลอยกัน
ไปเร็วดูดิอ่ะดาบมันมีคนดื้ออ่ะดูดิพี่มอส
พี่มองกำลังไป
โอ้มันไล่อยู่
ลอยกระทงลอยพี่ลอยกระทงเออ
เหรออย่าไปตายอย่าไปตาย
ที่มันลอยกระทงเนี่ยตรงนี้พี่เนี่ยตรง ตรงเนี้ยเนี่ยที่วางน้องอ่ะ
วันนี้ช่วยหน่อยบ้านไซ
ไปลอยกระทงไป ลอยกระทง
มาช่วยก่อนเถอะ อ้าว
ขอบคุณน้องยังอ่ะ
ขอบคุณครับอันนี้ก็โต
ถ้าเป็นเนตบายอีกาก็อยู่บนหัวกู10 ตัว
โยกกับผมปะล่ะหลุดนะ
โอ้โหปอกตอนถึงตัวได้นะปวดไกลด้วย
ตามพี่มอสแล้ว ตามพี่มอสแล้ว
แตกนี่รออะไรอ่ะ
โยกดิพี่โยกดิ
เออโยกดิ
โยกอยู่โยกอยู่โยก
นี่ยันเอาไปโยก
โยกอยู่โยกอยู่ กล้าขึ้นข้างบนนะ
เอาน้องออกแล้ว
อะไรเต็มที่ทิ้งละ ทิ้งก็แย่แล้ว อันนี้ทิ้งจริงทิ้งจริงไม่ทิ้งหลอกไม่ทิ้งหลอกทิ้งจริงทิ้งทิ้งทิ้ง
เนี่ย
มันแอบมองผมอยู่พี่
มันแอบมองเธอเราอะ แอบมองเต็มหลังเลยแอบมองเต็มหลังเลยเต็มหลังจริง เต็มหลังแล้วเต็มหลังแล้ว
ไปชิวๆจะสวนเพื่อน
<laughs> นี่พาเพื่อนมาฝาก
แม็กเร็ว
โอ้โห เครื่องยังไม่ถึง10ไอ80เลย
เร็ว
เด็กชายมาไอ้แคท
คนทำอะไรสักอย่าง
อ๋อ
ถ้ามันมาหน้าตู้เดี๋ยวผมบอก
หนึ่งหมัด
ตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ย เนี่ยตู้ไหนอะ
สองหมัด
ไม่บอกไม่บอก
สาม
เนี่ยตู้ไหนหรอ
อ๋อ
แม่แอบอยู่ในตู้เดียวกันเนี่ยตอนนี้
จะมายืนสวดอยู่
ไม่ระวัง
นี่จะได้ยินเสียงแล้ว
โอ้บอกระวังไอ้เหี้ยผีมาถึงตัวกู
นี่เครื่องนี้ตู้นี้
<laughs> โอ้ยเจ็บ แบบปากตีแล้วโดนไล่แล้ว เล่นลิฟต์นะ
เพื่อนน่ะเพื่อนรอเธออยู่จริงๆนะ
เล่นลิฟต์เล่นลิฟต์เล่นลิฟต์ลิฟต์จริงลิฟต์จริงของจริงเล่นจริง ไปแล้ว
เต็มหน้า
ไอ้
กิมจิไม่สวดเลยอ่ะรับไม่ได้อ่ะ
เนี่ยแต้มสวด300 กว่าเนี่ย
ก็แย่แล้ว
เอ้า
กิมจิไม่ตั้งใจสวดเลย
อ๋อพวกคนลบใส่กูอีกแล้ว
ไม่คอเลยไม่คอหมัดเลยอะไรเนี่ย
ไม่ได้ต่อยเลย
ก็แย่แล้วใครมันอ้วอ้วอ้วเมื่อกี้ เหลืออีกสามหมัดได้มั้ง
โหไม่ตีนู่นเลยนะตีกู
ตีตีตีแต่หลบได้เมื่อกี้
เวน
เฮ้ยเฮ้ยพิกาพิกาลักกลับมา ไหนอะ โอ้โอ้ อันนี้เรามาโยนเกมใช่ไหม
บุหรี่ละเข้าไปห้ามเยี่ยว
เฮ้ยแตก แตกเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยว เอา เอ้ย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 เออเออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ยฮัลโหลเปประตูเลยแล้วกันถ้างั้นอ่ะโปรโตไก หรือเปล่าวะ
รูปหมาป่าปะ
กดสวยเลย
ไม่ครับ
เฮ้ยเอาประคำใส่สีเลยได้ปะ
ไลแคนลินแคนอะไรนะ
อ่าใช่ใช่ประโยชน์ใช่ไหม
พันใส่สินเล่นอยู่ห้ามเดียวอ่ะ
เออเห็นป่ะ
ไม่ก็แบบพันสายสิญจน์ไงแบบเป็นอะไรที่มีประโยชน์ที่สุดในเกมแล้วเว้ยการพันสายสิญจน์เนี่ย
โฮลีชิต
โหนะพี่
กูกดยาแม่งเลยทำไมอ่ะ
<laughs>
มีแต่สิ่งมีประโยชน์ใช่ไหม
เดี๋ยวแค่พันสายสิญจน์เอง
ดูที่ช่องแชทนะชิบหายมึงอะไรตามนั้น
เฮ้ยมันโดนสายสิญจน์มันโดนสายสิญจน์ด้วย
เฮ้ยพี่มดไอ้
ไม่มี stamina วิ่งไง อะไรวะเนี่ย
กำลังจะช่วยอ่ะพี่รู้ป่ะ
ไปกลับมากดมาปักให้หน่อยดิ
ไหนตะปูอยู่ไหน
ตะปูอยู่ห้ามเยี่ยว
หลุดนะหลุดนะ
เหลือเชื่อแต่ละคน
หลุดนะหลุดนะ
เอาตัวแตกว่ะ
เอ้ยเอาแล้วโดนทางนี้ ไปแล้ว
สามฮิต
เอ้ยไม่มีทนทานไม่มีทนทาน เอ้ยไม่มีทนทานไอ้ไม้อย่าบล็อกทางขอร้อง
เจ้าไม้
พี่มาเอาตีเดี๋ยวทุกคนช่วยตัวเองแหละ
โอ้โหแล้วมีการ
<laughs> บอกให้ช่วยแหละ
บอกให้ช่วยแต่
ถ้าเกิดไม่ได้มาคำทุกคนไม่ช่วยนะ
บอกให้ช่วยแต่ประคำอยู่ในมืออะ
ไม่มีแล้วประคำอ่ะ
เขาโลภไม่มาไม่เก้เห็นอะ
มันคือแล้วว่า
ไอ้เหี้ยหรอกไอ้เหี้ยหรอกนะ
โล
โลภมาก
หนีแล้ว
โอ้ยทำไมปิก้ามันดวงดีจังมันเกิดได้ยารัวๆเลย มันสาดยากว่ะตันให้หน่อยดิ สวย
เยี่ยม
ไวไง
ได้
อุ้ยอุ้ยตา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 ยจริงตายจริงตายจริงทุบ
ได้ได้ได้
คนสวดมันต้องใส่นี้มาด้วยเหรอ
ทุบทุบ ทุบอุ้ยอุ้ยอุ้ยทุบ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 อุ้ยตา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 ย
ไม่จำเป็น
เธออยากสวดกับฉันน่ะเธอสวดเลย
ไม่ใส่ก็สวดได้
อุ้ยตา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 ย
สวดกับฉันเลย เธอจะรู้ว่าไม่มีหรอกบุญกุศลในการได้ความเร็วในการสวดนะ
นี่ไง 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 skill check น่ะ เดี๋ยว
คะแนนมันก็แตกต่างกันไหนหนูฉัน128อ่ะ
โอ้โหไอ้หนูสวนตั้งแต่แรกไงนี่มันวิ่งจุกผีอยู่
เฮ้ยมาร้องสวดแต่แรก
มาเร็วมาเครื่องเจ้าพ่อเสือมาเร็ว มาวัดเครื่องเจ้าพ่อเสือมา
ไม่ฉันสวดบ้านเล็กแล้ว
Irresponsible, yeah, I'm phenomenal. I got an
ผีอยู่ไหนอะ
จบแล้ว
โดนไล่อยู่เนี่ยฮัลโหล
ผี
เอาชิบหาย เอาเปิดโลอีก
ตัวผีมันไม่เอาน้องอ่ะ
ผีมันเอานายามเป็นอะไรกันนายามมันเนี่ย เอาน้ำ
now I'm gonna pop, causing all this commotion.
แย่
ก็เมื่อกี้มันดึงโดนใครอ่ะ
อ๋อ
ดึงโดนพี่โดนเนี่ย
นี่ก็เลยปามีดใส่
อี โอ้มันไม่ตามนี่อ่ะมันไปตามนี่อ่ะ
ดีแล้ว
แล้วลากกลับมาเครื่องทำไม
ตามนี้ก็แย่แล้ว เอ้ยช่วยด้วย โอ้แทบจะแตก
อ่าช่วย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 ไปยัน ช่วยไปยัน ไม่ต้องออกอ่า
มิกาโอ้โหเหลือจะเชื่อ
แล้ววิ่งมาทำไมนะวันที่ไม่ใช่เหรอไปดิไปหน่อยเร็ว
อย่าดึงนะอย่าดึงนะ
ไม่แพ้พี่กามอยากได้คะแนนพี่ดูคะแนนมาดิ
ได้ไหม
อุ้ยคะแนนนี้ก็เยอะกว่าฉันทำไมจะภูมิใจอะ มาหลอยสวดนะเราอะปิดเลยนะเราอะ
โอ้ใส่สินใครวะ
ไปสินพิกาไง
ให้มันกลับไปกดยา
ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่า ขอวันใส่สินหน่อย ไล่เฉยเลย
เอากูผิดอะไร เอากูไม่โดนเลย
เอา
เหลือเชื่อ
แล้วทำไมกูโดนแทนนะ เจอกัน พาวิ่งอ้อมแมปก็ได้นะ
เฮ้ย
เอาเครื่องล่างเดี๋ยวไปโรเด้งนะ
มึงอยาก โดดตรงนู้นอ่ะ
โรเด้ง
ปูบ้านเล็กโอ้ยโอ้โห แตก โดนไล่อยู่
ไล่ที่พี่มอสไล่ที่มอสอยู่
ไม่ทิ้งเราทิ้งเราเฮ้ยเอออยู่นี่ก็ได้แค่ละ มันเล่นเนินต่างระดับเป็นนะ เล่นอยู่บ้านเล็ก
อ๋อมาเก็บยาด้วย
เก็บ
ตามมา
ตามพี่มอส
ส่วนคาเฟสให้ไปเลย
เฟด
คาเฟส
ขาดอีกรอบได้ปะ
อยู่ไหนมาดิ
อยู่ข้างบน เดี๋ยวไปโดดดีกว่าไม่รอขับเฟดลงบันได
เอางี้
นี่ทำไมจุกเด็ก
โดดแล้วกดยา
จะโดดทีโอเคโอเค
กดยาทีเลยนะบอกให้
กดแล้ว
ไปอ่ะ
กดอยู่กดอยู่กดอยู่
สอง
ทันเสร็จ
ตามครับตามพี่หมอต่อ ไม่สนใจกูก่อนเลยวะ
ไล่ต่อ เข้าบ้านเล็กเข้าบ้านเล็กเข้าบ้านเล็ก
หนึ่ง
พี่หมอทำแดงต่อผมไปทำทอง
พี่มอสถอยพี่มอสถอยพี่ถอย
ถอยยากอ่ะ
ผมไปทำทอง
โดด
ไล่ต่อเห็น
เห็นพี่ปะ
เปิดเลย
โยนน้ำให้พี่เคี่ยวน้ำไป อยู่กับพี่มอส